งานปวยหลวงของวัดกูแดงของเรานะครับ ในการเฉลิมฉลองเสนาอาสนะและถาวรวัตถุ การก่อสร้างศาลาการประเรียน และกำแพงวัดวัดกูแดงของเรา
ผลงานเพลงนะครับหลังจากที่จบผลงานเพลงนี้แล้วเราจะมอบความพิรมสำราญ ด้านหน้าเวทีเลยนะครับสำหรับแฟนผู้ชมที่ได้ยินเสียงนี้แล้วหาที่นั่งแก่เหมาะสมสายตาได้เลยนะครับ
ไอ้โจ๊ก
สไลเดอร์นะครับ
น้องหญิงเฮ้ยน้องหญิง เฮ้ยน้องหญิง สามนาที
ตั้งใจหยาดน้ำมาก่อนนะครับเนอะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปคัปปติอิชิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิจจโต สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถา มณีโชติระโสยะถาเอวังโหตุบัดนี้ไม่มีมูลศรัทธาครอบครัวแม่วิไล วันดวงแก้วพร้อมคณะผู้บริหารคุณครูและผู้ปกครองโรงเรียนวัดหลวงกทม ก็ได้สลงโคมไฟตกแต่งไปพร้อมน้อมมายังสุปะภูผาราชา ดวงดอกก็ตอกดอกไม้แหล่ลำเตียนไตยตุปตานมุนี มาน้อมถวายตัวเป็นตานแก่พระแก้วเจ้าเต่าสามประการหนึ่งในการทำบุญฉลองเสนาสนะ ของวัดกูแดงดังนั้นก็ดีวันนี้ต้นตัวแห่งเฮาก็มีธรรมะเมตตา ปฏิกาหาอ่อยหน้าฮับเอาแล้วเปิดหูแล้วดังกำหมั่งกำผาตนา ของมุลาสถามีด้วยประการสันใดดังอันก็ดีสมิจตุ ก็ขอให้ปานอุดมสมดีดีแม้นว่ามุลาสถา ใกล้กระทำบุญจุนตานี่จะที่ผายแผ่ไปหายังพ่อเกิดแม่เกิดเจ้ากรรมในเวรเทวบุตรเทวดาญาติกาสัมปันนวงศาพ่อแม่พี่น้องแห่งเฮา ดังตัวดังอันก็ดีหรือว่าจะถวายไว้ไปหน้าดังอันก็ดีก็ขอให้หน้าบุญตุนตานี้ จงไปปรากฏเจ้าเจือสปีติโยวิวัจจตุสปะโลโกวินาสันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังพุทธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลัง